สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับก่อน ขอชัดๆ ขอชัด สวัสดีครับ สวัสดี อ๋อ พ่อจ๋า พ่อจ๋า สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่จ๋า สวัสดีครับ เสียงมันดังเนาะ ฝนมันตกแรงมากเลยนะลูกเนาะ ฮะ ไอ้ก้อน ไอ้ก้อนมันไปไหน <laughs> สวัสดีครับ เออ ด่า <laughs> จมูกแม่นะ <laughs> พ่อจ๋า เอา พ่อจ๋า